สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา Offside นะครับจะมาอัปเดตข่าวซื้อขายนักเตะประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือน หก สองพันยี่สิบสาม กันเลยครับ มาเริ่มต้นข่าวแรกครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเคยครับ เชลซีครับประกาศคว้าตัวนะครับคริสตอฟ เอ็นคุนคูจากอาร์เบไลซิกในค่าตัว ห้าสิบสอง ล้านปอนด์โดยจะเซ็นสัญญายาว หก ปีนะครับ อัลตีฮัตประกาศคว้าตัวเอ็นโกโลกองเต้จากเชลซีแบบไร้ค่าตัวด้วยค่าเหนื่อย ยี่สิบห้า ล้านยูโรต่อปีโดยเซ็นสัญญาตลอด สี่ ปีครับ แมนเชสเตอร์ซิตี้มีโอกาสจะ ประกาศคว้าตัวมาเตโอ โควาซิชจากเชลซี มาร่วมทีมภายในสัปดาห์นี้ครับ ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานครับ แม้แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับจะใกล้บรรลุข้อตกลง ส่วนตัวกับยาสโก กวาดิโอนะครับแต่ข้อเสนอยังคงห่างจากที่อาร์เบไลป์ซิกตั้งค่าตัวไว้สูงถึง แปดสิบ ล้านยูโรครับ ชูเอาคันเซโลครับจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ในซัมเมอร์นี้ครับโดยมีบาร์เซโลนาให้ความสนใจกองหลังรายนี้อย่างมากครับ เชลซีจะไม่ยอมปล่อยตัวเซซ่าเร คาเซโดนะครับ ออกจากทีมแบบถาวรแต่พร้อมจะฟังทุกข้อเสนอข้อยืมตัวในซัมเมอร์นี้ครับ คาวินฟิลิปครับยืนยันจะคงค้าแข่งกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปในฤดูกาลหน้าครับ อาร์เซนอลมีความคืบหน้าในการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับ โรมิโอลาเวียสนะครับแต่ทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับต้องการค่าตัวระดับสถิติสโมสรหากจะปล่อยตัวกองกลางรายนี้ออกจากทีมครับ ซอนฮึงมินยังคงต้องการค้าแข่งกับสเปอร์ต่อไปครับหลังจากมีข่าวลือจากทีมซาอุดิอาระเบียกำลังให้ความสนใจครับ นิวคาสเซิลเตรียมเร่งปิดดีลคว้าตัวเจมส์แมดดิสันจากเลสเตอร์ภายในสัปดาห์นี้ครับ อาร์เซนอลกำลังหารือกับโทมัสปาเต้ครับถึงการแยกทางในช่วงซัมเมอร์นี้หากมีข้อเสนอที่น่าสนใจเข้ามาโดยปัจจุบันมีข่าวทีมในซาอุดิอาระเบียอีกแล้วนะครับกำลังให้ความสนใจครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตรียมจะปล่อยตัวซีดานอิกบาลนะครับกองกลางดาวรุ่งไปร่วมอูเทรดนะครับด้วยค่าตัว หนึ่ง ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญา สี่ ปีครับ อาร์เซนอลบรรลุเงื่อนไขส่วนตัวกับยูเรนทิมเบอร์นะครับกองหลังอาแจ็กอัมสเตอร์ดัมแล้วโดยโดยมั่นใจมั่นว่าจะตกลงค่าตัวกันราว ห้าสิบ ล้านยูโรครับอาร์เซนอลครับยื่นข้อเสนอใหม่มูลค่า หกสิบ ล้านปอนด์ให้เชลซีพิจารณาหลังจากแลกกับการปล่อยตัวคายฮาแวร์ตครับและเตรียมจะมอบค่าเหนื่อย สองแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ให้กับคายฮาแวร์ตครับ ฟูแล่มตั้งค่าหัวของชูอัลปริญญานะครับกองกลางตัวเก่งไว้สูงถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์ครับ อัลฮิลาลครับบรรลุข้อตกลงมูลค่า สี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์กับวูฟแฮมป์ตันในการคว้าตัวรูเบนเนเวสไปร่วมทีมแล้วโดยจะเซ็นสัญญากัน สาม ปีครับ พาทริกเวล่าครับเป็นตัวเต็งในการเข้ารับคุมงานลีดยูไนเต็ดนะครับในฤดูกาลหน้าครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งราคาของเฟสเอาไว้ที่ ยี่สิบ ล้านปอนด์นะครับซัมเมอร์นี้ซึ่งเป็นปัจจุบัน ซึ่งปัจจุบันเนี่ยได้รับความสนใจจากฟูลแลมนะครับ ฟูลแลมกำลังสนใจคว้าตัวแม็กซ์อารอนนะครับแบ็คขวาจากนอริชซิตี้ที่คาดว่าจะมีค่าตัวราว สิบ ล้านปอนด์ครับ เรามาดูฝั่งของลาลิกาสเปนกันบ้างครับ กาบี้ครับลงทะเบียนกับลาลิก้าในนามบาร์เซโลนาชุดใหญ่แล้วครับ โดยจะเซ็นสัญญายาวไปถึงปี สองพันยี่สิบหก นะครับ และมีค่าฉีกสัญญาถึง หนึ่งพัน ล้านยูโรครับ โคเซลูครับจะสวมเสื้อหมายเลข สิบสี่ ให้กับเรอัลมาดริดครับ หลังจากย้ายจากเอสปันยอลมาร่วมทีมโดยสัญญายืมตัวครับ เซบีย่าประกาศเปิดตัววิกตอร์ออต้านะครับ เข้านั่งตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่หลังจากมอนซีย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่านะครับ เรอัลมาดริดครับล้มเลิกความสนใจในการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนแล้วเนื่องจากค่าตัวสูงเกินไปครับ อัลนาเซอร์นะครับเตรียมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาคว้าตัววิลเลียมคาวาโยจากเรอัลเบติสครับ มาดูทางฝั่งของกันโชเซเรียอากันบ้างครับ เลโอนาร์โด บูนุชีนะครับยืนยันว่าจะค้าแข่งกับยูเวนตุสต่อไปในฤดูกาลหน้าครับ ไดอิจิคามาดะครับยังคงมุ่งมั่นที่จะย้ายมาร่วมทีมเอซีมิลานแบบไร้ค่าตัวและเตรียมเซ็นสัญญา สี่ ปีไปด้วยกันครับ ยูเวนตุสต้องการจะเก็บตัวอาเดียนลาบิโอไว้ใช้งานกับสโมสรต่อไปในฤดูกาลหน้าครับ อ่าแล้วก็ยังเป็นข่าวของยูเวนตุสอยู่นะครับใกล้จะบรรลุข้อตกลงกับโอลิมปิกมาร์เซย์ในการคว้าตัว อาคาดิอุสมิลิกนะครับมาร่วมทีมอย่างถาวรด้วยค่าตัว หก ล้านยูโรครับ มาดูทางฝั่งลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับปารีสแซงต์แชร์กแมงครับมองเบร์นาร์โดซิลวาตัวรุกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในซัมเมอร์นี้ครับ ลิโอเนลเมสซี่ครับรับค่าจ้างกับอินเตอร์ไมอามี่อยู่ที่ปีละ หกสิบห้า ล้านยูโรครับโดยจะเซ็นสัญญา สอง ปีพร้อมกับออปชั่นต่อเพิ่มอีก หนึ่ง ปีในอนาคตซึ่งคาดว่าเกม ประเดิมสนามกับต้นสังกัดใหม่จะเป็นเกมที่พบกับครูซอาซูลในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ครับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงครับกำลังเจรจาเบื้องต้นกับตัวแทนของแฮร์รี่เคนครับในการสอบถามความเป็นไปได้สำหรับการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ครับ เนย์มาร์ต้องการจะย้ายกลับไปร่วมทีมบาร์เซโลนาแม้ว่าจะต้องลดค่าเหนื่อยก็ตามครับ จินี่ไวนาดุมครับต้องการจะย้ายไปเล่นในลีกซาอุดิอาระเบียครับแต่ต้องได้ข้อเสนอค่าเหนื่อยระดับหลายสิบล้านยูโรต่อปีเท่านั้นครับ มาโกเวรติครับต้องการจะค้าแข่งกับปารีสแซงต์แชร์กแมงต่อไปในฤดูกาลหน้าครับ มาดูทางฝั่งของบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างครับบาเยิร์นมิวนิคครับถอนถอนตัวจากการไล่ล่า ซอฟยานอัมราบัตกองกลางจากฟิออเรนติน่าแล้วนะครับปัจจุบันแอตเลติโกมาดริดกลายมาเป็นตัวเต็งที่จะได้ไปร่วมทีมแทนเลยครับ